เตือนภัยพี่น้องประชาชนนะครับทุกวันนี้มีนอมินีต่างชาตินอมินีจีนนอมินี ฝรั่งเยอะแยะ นะครับ รายงานข่าวบอกว่ามีประมาณ ห้าหมื่น กว่าบริษัทเอาชื่อคนไทยเข้าไปเป็น กรรมการบริษัทเป็นผู้ถือหุ้น ทั้งที่คนไทยเหล่านั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการ ซึ่งมีโทษจำคุกนะครับเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนอมินีดังนั้นพี่น้องประชาชนคนใด ที่ตกเป็นเหยื่อนะครับ เอาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านไปจดทะเบียนบริษัท แต่งตั้งไปเป็นกรรมการบริษัทเป็นผู้ถือหุ้น โดยที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องรวมถึงการเอาไปเปิดบัญชีม้า พี่น้องประชาชนนะครับมันมีความผิดทั้งกฎหมายบัญชีม้า นะครับและกฎหมายนอมินีดังนั้น ถ้าญาติพี่น้องของท่านมีพฤติกรรมดังกล่าวนะครับ ให้ไปตรวจสอบดูและไปแจ้งตำรวจ นะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย และไปเอาชื่อตัวเองออก โดยเร็วด่วนมิฉะนั้นท่านอาจจะต้องติดคุกติดตารางเพราะทุกวันนี้ ต่างชาติไม่ว่าคนจีนคนฝรั่งเอาชื่อคนไทยไปเป็นกรรมการผู้ถือหุ้นเยอะ และนำไปเปิดบัญชีนะทำอะไรที่ผิดกฎหมาย ฟอกเงินบ้างหลอกลวงประชาชนบ้าง ปลอมใบกำกับภาษีบ้าง นะครับ ไปนะวันดีคืนดีท่านทำมาหากินอยู่อาจจะต้องติดคุกติดตารางโดยไม่จำเป็น นะครับ อาจารย์เดชาก็ขอเอ่อเตือนมาณบัดนี้ นะครับนะ แล้วก็อย่าไปเป็นกรรมการบริษัทผู้ถือหุ้นอย่าไปเปิดบัญชีให้ใครอย่าไปเปิดซิมให้ใครโทษหนักนะครับกฎหมายมันเยอะ นะครับสมัยนี้มิจฉาชีพมันเยอะ นะครับ นะติดตามรายการทนายคลายทุกข์ไว้นะท่านจะมั่นใจได้ว่า เราจะเตือนภัยกันทุกวัน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะท่านอย่าไปเห็นเงินเล็กๆน้อยๆทำไปทำมาท่านจะกลายตกเป็นผู้ต้องหาสู้คดีติดคุกติดตารางและคดีประเภทนี้ ส่วนใหญ่ศาลไม่ให้ประกันตัว นะครับเพราะมีลักษณะเป็นภัยต่อสังคมเป็นกระบวนการ เป็นเครื่องมือให้กับมิจฉาชีพในการหลอกลวงประชาชน เห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ